เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้นะ เราจะมานำเสนอกันเรื่องสุดยอดกลยุทธ์จีน ซึ่งผมได้ไปสรุปมาจากทุกกลยุทธ์แล้วนะครับ แล้วได้มา 3 สุดยอดกลยุทธ์ที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้มากที่สุดนะครับผม มาสำหรับกลยุทธ์แรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือ การโจมตีจิตใจนะครับ การโจมตีจิตใจเนี่ย มันคือการรบโดยที่เราไม่ต้องใช้ทหารครับ มันคือการเจรจาเป็นการต่อรอง ซึ่ง เราไม่ต้องที่จะเอาทหารไปสู้กับเขา หรือ ไม่ต้องที่ เราจะไปรบกับเขาเอง เพียงแค่เราพูดให้เขาคิด หรือพูดให้เขาหันหน้ามาเชื่อเรา พูดให้เขาทำตามเรา แค่นี้ เราก็ถือว่าเป็นฝ่ายชนะแล้วครับ เพราะอีกอย่างหนึ่ง การโจมตีจิตใจเป็นเรื่องที่ดีกว่าการโจมตีเมือง การโจมตีกองทัพ เพราะว่าหากเราไปโจมตีกองทัพหรือโจมตีเมืองของเขา ชาวบ้านเขาก็จะไม่ชอบ ทหารของเขาก็จะไม่ชอบ แต่ถ้าเราไปโจมตีจิตใจเขา ทำให้เขาเห็นว่าเราดี ทำให้เขาอยากมาอยู่กับเรา เช่น การไปเชิญชวนแม่ทัพเข้ามา หรือการมีเมตตาต่อแม่ทัพของเขา และแม่ทัพของเขาเห็นว่าเราเป็นคนดี อยากมารับใช้เรา ทหารพลทหารคนอื่นก็จะตามแม่ทัพคนนั้นมารับใช้เราเองครับ นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็ เช่น การที่เรา ไม่ใช้กำลัง ไม่ใจร้อน ไม่บุ่มบ่าม แต่เราจะใช้ปากในการโจมตีเขา เป็นการใช้วาทศิลป์ การใช้จิตวิทยา หรือ ใดๆต่างๆ ที่เป็นศาสตร์ในการพูดทั้งหลายนะครับผม ไปกับกลยุทธ์ที่2เลยครับ สำหรับกลยุทธ์ที่2ก็คือการเลี่ยงจุดอ่อนโจมตีจุดแข็งครับ เลี่ยงจุดแข็งโจมตีจุดอ่อนครับ หากเราจำเป็นต้องตีเขาจริงๆ เราไม่ควรที่จะโจมตีที่จุดแข็งของเขา แต่เราควรที่จะโจมตีจุดอ่อนของเขา เพราะว่าอะไร เพราะจะมีใครไหมครับที่ เห็นว่าเขาถนัดตรงไหน แล้วไปโจมตีเขาตรงนั้น ในตำราพิชัยสงครามของซุนวูได้กล่าวไว้ครับว่า การป้องกันเมืองจะป้องกันทั้งหมด4ทิศ เหนือใต้ออกตกครับ ถามว่าถ้าเขาป้องกันทางเหนือ มาก ทางใต้ก็จะอ่อน ป้องกันทางตะวันออกมาก ทางตะวันตกก็จะอ่อน แต่ถ้าป้องกันแข็งทั้ง4ด้าน ทุกด้านก็จะอ่อนครับ มันก็สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เหมือนกันครับ โดยการที่ เราเห็นว่าคนนี้มีจุดอ่อนด้านนี้ คนนี้มีจุดแข็งด้านนี้ ถึงแม้จะเป็นมิตรหรือจะเป็นศัตรู เราก็สามารถรู้ได้ครับ ว่าเขามีจุดอ่อนตรงไหน มีจุดแข็งตรงไหน เพราะวันหนึ่งศัตรูอาจจะมาเป็นมิตร หรือมิตรอาจจะกลับมาเป็นศัตรูของเรา เพราะว่า คนเรามันไม่แน่นอนครับ จิตใจของคนเราสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการรู้จุดอ่อนของเขา การรู้จุดแข็งของเขา เท่ากับว่าเราได้เปรียบมากขึ้น และทำให้เราไม่เสียเปรียบคนอื่น อย่าง การที่จะโจมตีคนที่เกเร คนเกเรเขามีจุดอ่อนตรงไหนล่ะครับ เขาเกเรเพราะว่าอะไร เกเรเพราะเพื่อน และทำไมเขาต้องเข้าหาเพื่อน พ่อแม่เขาอาจจะมีปัญหากัน หรืออาจจะมีปัญหามาจากที่บ้าน แล้วไม่รู้จะพึ่งใคร ก็เลยมาพึ่งเพื่อน เพื่อนชวนไปไหน เขาก็ไป แล้วถ้าเราโจมตีเขาด้วยครอบครัว เช่น การไปด่าว่าครอบครัวเขา การไปจี้จุดอ่อนเขา หรือการทำสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เขานึกถึงครอบครัวเขา หรือแม้กระทั่งการที่จะทำให้เขากลับตัว เราก็จะต้องมอบในสิ่งที่เขาขาด สิ่งที่เขาขาดนั่นแหละครับ คือจุดอ่อนของเขา เขาขาดความรักจากครอบครัว เราก็มอบความรักให้แก่เขา เขาขาดความอบอุ่น เราก็ต้องมอบความอบอุ่นให้แก่เขา ครับผมสำหรับกลยุทธ์ต่อไปนะครับ ถ้าหากสู้แล้ว และพ่ายแพ้ เราต้องหนีครับ แน่นอนครับว่าการสู้จนตัวตายไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนสำหรับการสู้รบจริงๆ ต่อให้เราจะแพ้ครั้งนี้แล้วเราจะไม่เหลืออะไรอีกเลย เราก็ต้องหนีครับ เราไม่สามารถสู้จนตัวตายได้ ทั้งที่รู้ว่าแพ้ หนียังมีโอกาสรอด แต่ ถ้าแพ้คุณก็ตายอย่างเดียวครับ สำหรับเรื่องนี้นะกลยุทธ์นี้นะครับผมได้มาจากซูมาอี้ ซูมาอี้มีคำกล่าวไว้ในสามก๊กครับว่าการหนีมีอยู่3ประเภท การหนีครั้งที่1คือการยอมแพ้ 2คือถอยไปตั้งหลัก 3คือ การหนีเพื่อ ทำอีกสิ่งหนึ่ง ยังไงครับ การหนีเพื่อยอมแพ้ ซูมาอี้บอกคุณจะแพ้ 100% เพราะฉะนั้นคุณอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆครับ คุณเจออุปสรรคขวางกั้นมากเท่าไหร่ คุณก็ต้องยิ่งฝ่าฟันไป มันก็เหมือนกับการที่คุณเล่นเกม คุณเล่นเกม คุณเจออุปสรรค คุณเจอด่านที่มันยากๆ คุณเล่นต่อไหม คุณก็เล่นต่อ นั่นก็เหมือนในชีวิตจริงนั่นแหละครับ เราก็ต้องฝ่าฟันมันไป จะไม่มีใครสักคนที่ สำเร็จโดยไม่ต้องฝ่าฟันอะไรเลย ถูกต้องไหมครับ อย่างที่สองคือการถอยไปตั้งหลัก การถอยไปตั้งหลักคือ คุณเห็นว่าเรากำลังจะเพลี่ยงพล้ำ ถูกต้องไหม เรากำลังจะเพลี่ยงพล้ำ ถ้าเราสู้ต่อเราก็แพ้ แต่ถ้าเราถอยไปตั้งหลักไปรวบรวมกำลังพลมาใหม่ และกลับมาสู้อีกรอบ เราก็ยังมีโอกาสชนะอยู่ อันที่สามคือการถอยเพื่อจะทำอีกสิ่งหนึ่ง การถอยเพื่อจะทำอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยครับ มันเป็นกลยุทธ์ที่ แม่ทัพเขาค่อนข้างที่จะกลัว เพราะเมื่อคุณถอยไปแล้วศัตรูไม่สามารถรู้ได้หรอกครับว่าจะมีกองทัพซุ่มอยู่หรือเปล่า หรือคุณถอยไปแล้วคุณวางกับดักอะไรไว้หรือเปล่า เขาจะไม่ตาม แต่ถ้าหากตามก็คือเขามั่นใจมากๆ หรือเขาประมาทเอง การที่ศัตรูหนีแล้วเราไล่ตามเขา ก็มีโอกาสสูงที่เราจะเกิดอันตราย อันนี้ก็เหมือนกันครับ เราไม่สาม ในชีวิตจริงนะครับ เราไม่สามารถสู้กับปัญหาได้ทุกปัญหา ปัญหาบางอย่างถ้าเราพุ่งชนพุ่งชนพุ่งชนอย่างเดียว คุณก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ การพุ่งชนเนี่ยผมหมายถึงการใจร้อน การที่คุณบุ่มบ่ามทำอะไรอย่างหนึ่งไป ก็ หากคุณ ถอยก่อน การถอยของผมก็คือความใจเย็น คุณใจเย็นลงมา แล้วลองคิดหาวิธีแก้ไขมันอีกที คุณก็จะพบกับทางออกที่ดีครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนมารับฟังผมนะครับสำหรับใครได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์ยังไงก็ หากได้เข้ามาดูก็รบกวนคอมเมนต์หรือกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ